ดังนั้นพรอองค์จึงบอกว่านาติยาอาสติอาคติคตินาโหติถ้าการโน้มไปไม่มีเนี่ยมาไปก็จะไม่มีอาคติคติยาอาสติจุตูปป,ป,ปาโตนโหติถ้าการมาการไปไม่มีการตายและการเกิดก็จะไม่มีอะไรอะไรก็ไม่มีในโลกนี้ไม่มีในโลกอื่นนะไม่มีในระหว่าง,างโลกทั้งสองเอเสวันโตทุกขะนั่นแหละคือที่สุดของทุกเพราะนั้นหน้าที่เราก็คือทําอย่างเดียว อยู่กับกายของเราคือลมหายใจอยู่กับอารมณ์อันเดียวอะไรก็ได้ถ้าโยมได้สมาธิอยู่กับสมาธินั้นไม่ไม่ต้องลดระดับมาเพราะการได้สมาธิขั้นใดขั้นหนึ่งนั้นถือว่าโยมมีกําลังในการภาวนามากแล้วใช่ไหมอ่าเป็นแต่เพียงว่ากําลังนั้นยังเป็นของปุถุชนอยู่ถ้าจะเป็นกําลังของอริยะบุคคลนั้นต้องเห็นการเกิดดับ ดังนั้นถ้าเราไม่เห็นการเกิดดับเนี่ยพงษ์จะเปรียบพวกเราเหมือนเป็นพ่อครัวที่ไม่ฉลาดทำอาหารให้พระราชามาหามาดก็ไม่สังเกตว่าพระราชากินอะไรมาหามาดกินอะไรแต่พ่อครัวที่ชาญฉลาดทำอาหารให้พระราชาก็จะสังเกตว่าพระราชากินอันนี้มากอันนี้น้อยวันต่อไปก็ทำสิ่งที่พระราชาทานมากให้ก็จะได้รับรางวัลจากพระราชา นั่นคือการเปรียบเทียบว,ว่าบุคคลผู้ได้สมาธินั้นสังเกตเห็นการเกิดดับดังนั้นถ้าเขาสังเกตเห็นการเกิดดับเขาจะเป็นพ่อครัวผู้ฉลาดน,นะ,ะหรือจะอุปมายอย่างเปรียบเหมือนการยิงหุ่นฟางบุคคลต้องซ้อมยิงหุ่นฟางเรื่อยๆคือซ้อมเห็นการเกิดการดับในที่สุดเมื่อถึงเวลาสมควรเนี่ยจิตจะหลุดพ้นจากอสวะเพราะไม่ถึงมาดยอุปทานนะเป็นอย่างนี้